วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยคณะ เดินทางไปศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำเกษตรระบบอินทรีย์ ณ ฟาร์มเบอร์รี่อินทรีย์ ไบโอเบียเรนการ์เทน ฮัมเมล เมืองลูสดอร์ฟ สาธารณรัฐออสเตรีย ที่มีการปลูกพืชและไม้ผลในตระกูลกลุ่มเบอร์รี่ มีการพัฒนาผลผลิตและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ แยมเบอร์รี่ ผลไม้แปรรูป น้ำส้มสายชู ไวน์หวาน และสุราหมักจากราสเบอร์รี่ หรือไวน์เบียร์เทลออร์แกนิกราสเบอร์รี่สตรอม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อในท้องถิ่น ฟาร์มนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นฟาร์มอินทรีย์อย่างเป็นทางการเมื่อปีคริสต์ศักราช 2005 ในการศึกษาดูงานครั้งนี้นับเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการผลิตพืชปลอดภัย ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวง มีการศึกษาวิจัยและพัฒนาพืชปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2545 โดยส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง และอย่างเน้นการผลิตไม้ผลเขตหนาวแบบไม่ใช้สารเคมี อาทิ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และราสเบอร์รี่ เพื่อความปลอดภัยทั้งของผลผลิต ผู้ผลิต ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม